สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศี แอดมินทำนายให้หลังเลือกตั้ง คุณจะปังพลังเยอะ หรือว่าพังพินาศจนต้องไปซ่อมไปชาร์จนะคะ ไปชาร์จแบตเก็บตัวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยการกรนของเจ้าหมาตัวน้อยของแอดมินนะคะ นอนอยู่ใกล้ๆแล้วก็หลับสนิทด้วยนะคะ ลัคนาราศีกันย์นะ ช่วงระยะเวลานี้แอดว่านะ เรือนดาวต่างๆที่มันโชคดีมันอยู่ในเรือนมรณะ นะคะก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ในเรือนมรณะหลายดวงเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เจ้าชะตาทำอะไรก็ตามที่มันประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะเป็นงานเก่า เป็นเรื่องเก่า หรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมรดก เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าถ้าไปทำเรื่องใหม่ๆ ไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยแอดยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีทิศทางที่ดีนะ เพราะเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยก็ยังเข้าสู่ลักษณะที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริคือมีปัญหา มีเรื่องนะคะ แต่ถามว่าระยะเวลาหลังพฤษภาคมเนี่ยมันมีเกณฑ์ดีไหม เกณฑ์ดีมันมี แต่ระมัดระวังความเด่นที่มันจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบแบบ เรื่องประสบปัญหานะคะ ชวนยังหลีกภัยนะคะ การเป็นใครไม่หลีกปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการก่อร่างสร้างศัตรูในระยะเวลานี้นะคะ เจ้าเรือนพันธุเจ้าเรือนปัตตนินะคะ อยู่ในภพเรือนมรณะ แม้จะเป็นราชาโชค แต่มันจะเป็นโชคที่มักจะได้มาจากความเสียหายก่อน หรือเป็นโชคเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน บ้านรถที่ดินทรัพย์สินที่ได้มาจากการเสียหายของใครบางคนแล้วคุณได้รับมานะ หรือคุณบางคนนะคะ โดดเด่นและดีเด้งเลย ก็จะต้องบอกว่าเปลี่ยนรถใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างมากนะคะ แต่ดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยประกบอยู่ในเรือนมรณะด้วย ลัคนาราศี กันย์ก็เลยเป็นบุคคลที่แอดมองว่า ไม่ค่อยมีใครทำอะไรคุณได้ คุณอาจจะตอบแอดมินก็ใช่อะสิ เจอมาทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่จะทำให้ทุกข์ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ แต่แอดมองว่า ช่วงระยะเวลานี้ถ้าเจ้าชะตาจะเอาอะไร จะเอาแง่เอางอนกับผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างยาก ผู้ใหญ่ผิดปกติไปนะคะ ผู้ใหญ่จะมีลักษณะที่เหมือนกับว่า สำหรับแอดมองนะ ผู้ใหญ่จะเหมือนกับว่าเขาแปลกๆไปอ่ะ มันแปลกๆเพราะว่าดาวผู้ใหญ่ของชาวลัคนาและราศีกันเนี่ยเป็นดาวผู้ใหญ่ที่ถูกมฤตยูเข้ากลุ่ม เขาจะมีความคิดแปลกๆ เขาจะเปลี่ยนไป เขาจะมีนิสัยแปลกไป ยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ ที่เคยดูแลเจ้าชะตาแบบเนี้ย มันก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งให้เกิดขึ้น แต่แอดมองแบบนี้ค่ะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเจ้าชะตาบางคนอาจจะได้รับการติดต่องานจากที่เดิมนะ ที่เก่าถึงได้บอกว่าไปทำอะไรเก่าๆแบบเดิมๆนะคะ ไปพบเจอกับผู้ใหญ่เก่าๆนะคะ รวมถึง ตัวเจ้าชะตาเนี่ยจะได้ถูกชักชวนให้ไปทำงานอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับมรณะกฎหมาย เกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับ การก่อสร้างที่มันเป็นรับเหมาเช่าช่วงรับต่อไปนะคะคือมันมีเรื่องของ แอดจะบอกว่าไงอะ เข้าไปร่วมทุนร่วมหุ้นคือ ได้บางสิ่งบางอย่างจากความเสียหายของคนอื่นอะนะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยดาวพระศุกร์ของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนการกัมมะนะคะส่วนพระพุธเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นมันจะไปทำงานเกี่ยวกับชีวิตของผู้คนน่ะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรก็ตามอ่ะนะคะที่มันเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเป็นเภสัชนะคะเป็นนักกฎหมายได้เป็นตำรวจเป็นทหารนะคะที่ต้องช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตที่เขาแบบกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวประกันภัยวินาศภัยได้ทั้งหมดนะคะทำออนไลน์ได้ทั้งหมดคุณขี่แกร็บได้ไหมได้เพราะว่าคุณรับงานทางออนไลน์ผ่านทางออนไลน์นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูว่าสหัชชะของเจ้าชะตาตอนนี้เป็นนิจเพราะฉะนั้นถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เหนื่อยไหมเหนื่อยยากลำบากมากๆก่อนที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนสหัชชะอยู่ในฐานะที่เป็นนิจไม่ค่อยแข็งแรงเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังการขับขี่การอะไรก็ตามนะคะแอดต้องบอกว่าให้ระมัดระวังตัวระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะไม่งั้นจะมีเรื่องของการเจ็บการอะไรแบบเนี้ยนะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาทีนี้พระศุกร์เนี่ย แอดมองว่ามันมีหลายทิศทางนะคะครึ่งเดือนหลังที่เจ้าชะตาจะได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่มากขึ้นเรามาเริ่มดูกันเลยหลังจาก เลือกตั้งนะคะ พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่15พฤษภาคมออกจากเรือนมรณะแล้วแทนนะคะวินาศเข้าสู่ภพเรือนสู่พระเอาไปซ้ำเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่นะคะแต่เป็นคู่สมพลน่ะผู้ใหญ่จะแปลกๆผู้ใหญ่อาจจะคิดได้ผู้ใหญ่อาจจะเรียกกลับไปทำงานนะคะผู้ใหญ่อาจจะกลับมาสนับสนุนทำนายอย่างนี้ได้เพราะมันเป็นคู่สมพลมันไม่ได้ขัดแย้งต่อกันนะคะหลังจากนั้นนะคะพระเกศเข้าสู่ราศีสิงห์แอดเลื่อนมาแล้วในราศีสิงห์นะคะเกศเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ย ที่จะทำนายได้น่าจะเป็นเรื่องของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะ คือต้องบอกแบบนี้ การที่พระเกศอยู่ในเรือนวินาศเกศจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีมานะบากบั่นขยันนะคะ สู้ไม่ถอยเพื่อจะทำให้ตัวเองรอดพ้นจากวิกฤตสมมุติตอนนี้เจอวิกฤตอยู่ คุณจะมีพลังจากพระเกศเขาเรียกว่าพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเข้ามาดลบันดาลให้เจ้าชะตาไม่วินาศไปตามชื่อเรือนพระเข้าเรือนวินาศแสดงว่ามีทั้งพละกำลังมีทั้งความอดทนมีทั้งการต่อสู้โดยที่คิดว่าจะเดินหน้าอย่างเดียวไม่กังวลใดๆถามว่าพังไหมการมีกำลังใจมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในตัวเองขนาดนี้ลัคนาราศีกันย์คุณไม่พังแต่คุณจะมีความมานะอดทนเป็นพิเศษนะคะพระเกศเข้าตรงนี้แอดว่าดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะมันเป็นช่วงจังหวะและระยะเวลาที่จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยหาเงินหาทองแบบหลายทิศทางอะนะคะต่อสู้หนักเอาเบาสู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะ ซึ่งแน่นอนว่าพอพระเกตเข้ามันหมายถึงให้เจ้าชะตาลุยให้เจ้าชะตาสู้มีกำลังใจไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพ่อคุณแม่แรงบันดาลใจครอบครัวอะไรก็ตามนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ดาวเจ้าเรือนดาววินาศเนี่ยเจ้าเรือนของเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนสุภะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะสู้เพื่อพ่อสู้เพื่อแม่สู้เพื่อครอบครัวญาติมิตรพี่น้องเนี่ยได้นะคะทีนี้ อาจจะบอกแบบนี้ว่า ทำไมพระเกตถึงมาจังหวะพอดิบพอดีในช่วงระยะเวลาที่แอดบอกนะคะคือพระเกตเข้าเนี่ยในวันที่19พฤษภาคมขอให้คุณตามคุณลุยตามพระเกตไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วพระศุกร์จะเข้ามาสู่ราศีกรกฎหรือว่าภพเรือนลาภะเนี่ยนะคะในวันที่30พฤษภาคมอย่างที่แอดมินบอกมาจากเรือนการงานแสดงว่าการงานเกิดลาภผลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างออกแนวดีนะคะออกแนวที่จะประสบความสำเร็จนะไม่ใช่ว่าการทุ่มเทไปตอนช่วงพระเกตที่แอดบอกว่าสู้สู้นะคะทำต่อนะอย่าเครียดอย่าคิดมากความสำเร็จมันจะมาสูงมากในช่วงระยะเวลานั้นนะคะแล้วมรณะเนี่ยเป็นนิจอยู่ในเรือนหลับพระแสดงว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะทำให้เจ้าตาทุกข์ใจเนี่ยมันอ่อนดอยลงไปแต่ เรื่องของ ความสำเร็จเรื่องของการเงินโดดเด่นขึ้นมาถามว่ามีช่วงของการจับจ่ายใช้สอยที่หนักไหมมันก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยถึงบอกว่าเจ้าชะตามีสิทธิ์หรือว่ามีโอกาสที่จะ ต้องสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะในช่วงระยะเวลานี้พวกผู้ใหญ่หรือบางคนเนี่ยไปสู้ในต่างถิ่นต่างแดนในต่างประเทศนะคะการได้งานใหม่การหาเงินใหม่การลงทุนอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาและราศีกันย์นะคะสำหรับในเรื่องของ ราชาโชคเนี่ยจะนำพาโชคลาภความสำเร็จอะไรมาบ้างก็ต้องบอกว่าถ้ากันบางคนนะคะต้องการจะไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต้องการจะไปคือช่วงระยะเวลานี้สอบนะแอนมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วลักษณะที่พระศุกร์เข้ามาเป็นราชาโชคเนี่ยเป็นอุดมนระด้วยการได้เป็นอุดมเกณฑ์ตรงนี้ทำให้โชคลาภและความสำเร็จที่คุณคาดหวังที่คุณวางแผนไว้เนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาตัวเจ้าชะตาเนี่ยอย่างมรณะเนี่ยมีดาวราชาโชคมากมายมันมีโอกาสที่คุณจะ มีเครดิตเกี่ยวกับเรื่องของไปการไปกู้ไปขยับขยายไปทำอะไรนะคะรวมถึงที่ดงที่ดินที่มันมีชื่อของเจ้าชะตาเนี่ยเกิดขายได้แล้วได้รับส่วนแบ่งได้รับมรดกได้รับการแบ่งสรรปันส่วนเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยไม่ว่าแอดจะบอกอย่างไรในตอนต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยดาวเจ้าเรือนอริเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนมรณะเขาเรียกว่ารอดตลอดปลอดภัยทุกสถานทุกที่ที่ไปเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลที่รอดเสมอขอให้กระชุ่มกระชวยหัวใจไว้เลยแม้แต่พระเกศยังเข้าข้างนะคะในลักษณะดาวแบบนี้นะคะ เจ้าชะตา พอดาวครบทุกดวงเนี่ยแอดจะแยกให้ฟัง การงานของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาต้นเดือน นะคะจนถึงกระทั่ง ช่วงหลังเลือกตั้งนะคะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยยังเข้าสู่ภพเรือนมรณะอยู่แต่มันโดดเด่นตรงที่ว่าพระศุกร์เป็นราชาโชคอะไรเป็นราชาโชคในหลังเลือกตั้งพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศขยับออกจากเรือนมรณะเจ้าชะตามีสิทธิ์จะได้งานเก่าเจ้านายเก่าที่พูดคุยกันแต่แอดบอกเลยนะว่าผู้ใหญ่ที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มันจะผิดปกติไปหนึ่งบางคนก็ป่วยๆนะคะไม่ว่าจะป่วยร่างกายป่วยอะไรป่วยจิตใจป่วยด้านคำพูดอาจจะมีคำพูดที่เจ้าตาทุกข์ใจนะคะในช่วงแรกๆของกลางเดือนแต่ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าอะไรที่เจ้าชะตาขัดใจอะไรที่เคืองใจขอให้ลองบรรเทาเบาบางแล้วก็ลองคิดว่าเขาแก่แล้วเขาก็พูดอะไรไปของเขานะคะอย่าไปถือสาหาความนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือถ้าถือสาหาความเนี่ยมันจะท้อมันจะเหนื่อยมันจะลำบากใจเพราะดาวผู้ใหญ่ของเจ้าตาใน7ปีมันจะมีแบบเนี้ยมันจะมีลักษณะเหมือนเขาไม่ถูกชะตาเราเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว เขาก็จะกลับมาเห็นคุณค่าของเจ้าชะตาอยู่ดีในวันที่30พฤษภาคมแอดถึงบอกไงว่าให้สู้ให้ต่อสู้คือไม่ได้สู้แบบโหสู้ยิบตาตาต่อตาฟันต่อฟันทะเลาะกันไปเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะแต่สู้คือใช้คุณงามความดีใช้ความตั้งอกตั้งใจนะคะแล้วระยะเวลานี้นะอย่างดาวเจ้าเรือนสหัสชะเป็นนิจอยู่ในเรือนลาภะจะทำสัญญาในการได้มาอะไรสักอย่างในช่วงระยะเวลานี้แอดขอให้รอบคอบรัดกุมนะคะมันเป็นราชาโชคแต่มันมีนิดขวางอยู่นิดคืออะไร เอกสาร สัญญาเรื่องการซื้อรถซื้อบ้านเรื่องอะไรแบบนี้ให้ ระมัดระวังความขัดแย้งระมัดระวังตัวหนังสือระมัดระวังเอกสารอ่านให้ดีนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่อง เมื่อกี้การงานแล้วเนาะแอดจะไปพูดถึงเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศี กันย์ ต้องบอกว่ามันเป็นการเงินที่มีนิดมาเจาะอยู่ในเรือนลาภะนะคะมีเรื่องของการได้มาใช้ไปมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเหมือนที่แอดบอกว่าบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยตัวเจ้าชะตามีเรื่องของการเสียเงินเสียทองเล็กๆน้อยๆด้วยการดูแลสุขภาพมีโอกาสนะคะแล้วก็มันมีเรื่องของการลงทุน ซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ว่าบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอสังหามันจะมีมาในช่วงครึ่งเดือนหลังถามว่าปังไหมแอดมองว่ามันก็ดีขึ้นนะจาก ช่วงต้นเดือนทุกสิ่งทุกอย่างมีแนวทางมีลักษณะที่ดีขึ้นทั้งนั้นนะส่วนเรื่องของความรัก เนี่ยคนมีคู่เนี่ยปัตตานีมันเข้าสู่ภพเรือนมรณะใช่ไหมโอกาสที่ว่า เจ้าชะตาคู่ครองคนรักของคุณใช้เงินเก่งก็ได้แต่บางคนนะคะ เขาจะอาจจะขอไปทำอะไรในระยะเวลานี้เนี่ยก่อนแอดว่าก่อนวันที่30พฤษภาคมไม่ควรให้แบบ ต้องพูดคุยกันหรือแม้แต่ตัวเจ้าตาเองจะไปร่วมทุนร่วมหุ้นอะไรดูให้ดีนะคะถ้ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายไม่ใช่เกี่ยวเรื่องของการต่างประเทศไม่ใช่เรื่องที่เคยทำไม่ใช่เรื่องที่เก่งกาจชำนาญงานหรือว่าเคยจับเคยลุ้นเคยดูแลกันมาอยู่แล้วเนี่ยแอดไม่อยากให้ทำหรือว่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล ไปทำงานที่มันจะต้องไปค้าขายคนในโรงพยาบาลไปขายอาหารในโรงพยาบาลไปส่งในโรงพยาบาลแบบเนี้ยหรือ เป็นคนแบบ รับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันเป็นเวชภัณฑ์มาขายก็ต้องดูให้ดีนะคะคุณอาจจะเปิดร้านแล้วขายพวกแมสอะไรอย่างเงี้ยได้นะมรณะเนี่ยแล้วก็ยังเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของศีลธรรมเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของการออนไลน์ได้ทั้งหมดหรือบางคนซ่อมทำนู่นทำนี่นะคะซ่อม เย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยได้ถ้าอย่างนั้นได้แสดงว่าคู่ครองคนรักเนี่ยเอาไปทำได้มีเกณฑ์ดีมีโชคลาภมีความสำเร็จแต่ช่วงระยะแรกๆอาจจะยังไม่มีผลกำไรกลับมาให้เห็นเนาะ แต่พฤหัสมันเป็นราชาโชคไงก็ดูอาชีพและจังหวะให้ดีละกันในเรื่องความรักของคนมีคู่มันก็เลยเหมือนแบบว่ามันก็ดูกันไปดูแลกันไปพูดคุยกันมีขัดคอกันบ้างไหมก็มีในกรณีที่ตอนแรกเนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ยกออกนะมันก็มีเรื่องของการปะทะนะคะแต่เจ้าชะตาก็ ถ้าไม่ทิฐิต่อกันถ้าไม่ดื้อดึงต่อกันแอดว่าก็จะมีการพูดจาเจรจาที่แบบประคับประคองชีวิตรักไปได้นะ อย่าให้พฤหัสเสียนะในปีนี้นะอย่าไปทะเลาะกันจนแบบว่าพฤหัสมันเสียแล้วความมั่นคงมันเสียเพราะแอดมองว่า ต่อให้อยู่ในเรือนไหนก็ตามพฤหัสไม่เคยจะไม่มีเรื่องดีๆให้เรานะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องประคับประคองพูดคุยกันดีๆฟังเหตุผลของกันและกันและแอดว่าสุดท้ายแล้วคุณก็อยู่ข้างเดียวกันน่ะคุณเป็นสามีภรรยาคุณไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปแยกข้างอย่าไปแบบว่าใครชนะคนนั้นแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะใครจะง้อก่อนก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ถูกง้อเป็นฝ่ายชนะแต่คนที่ง้อก่อนแปลว่าเป็นคนที่รู้จักลงให้อีกคนหนึ่งยอมให้อีกคนไม่ว่าคุณจะผิดหรือถูกแล้วคุณง้อก่อนคุณพูดก่อนคุณประคับประคองจิตใจของอีกคนแอดว่าดีนะคะความรักนี่มันก็เลยมองว่ามันต้องฝ่าฟันหน่อยนะในช่วงครึ่งเดือนหลังสำหรับคนมีคู่ต้องใจเย็นๆต่อกันนะคะ แล้วก็ทีนี้แบบดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะแอดว่าเนี่ยบางคนเนี่ยก็ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะมีเรื่องแบบนั้นด้วยนะแล้ว ความรักของคนโสดล่ะ ความรักของคนโสดแอดมองว่าช่วงระยะเวลานี้ดูเหมือนว่าเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากๆนะคะไม่ว่าพระศุกร์จะเข้าไปในเรือนสู่พระเรือนกัมมะเรือนลาภะเนี่ย โดดเด่นเป็นคู่ธาตุน้ำบ้างเป็นราชาโชคบ้างเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังมีเสน่ห์เร้าใจแต่ว่าจะเอาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวลัคนาและราศีกันเนี่ยบางทีแบบว่า อยากทำงานมากกว่ามีลักษณะที่เหมือนกับว่า อ่ะ ในกรณีที่แบบมีคนเข้ามาถูกตาแล้วทำยังไงดี แอดมองว่าต้นเดือนเนี่ยผู้ใหญ่ฝ่ายเขาใช่ไหมเพราะแอดบอกว่ามีโอกาสจะไปคนมีคู่มีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ฝ่ายเขาแต่คนที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่ไม่เข้าตากรรมการ นะสมมติไปจีบลูกชายเขา จีบลูกสาวเขาหรือลูกชายเขามาจีบระวังไม่เข้าตากรรมการของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขากีดกันเขาอะไรก็ตามเพราะว่าเขาแปลกๆไงนะคะการพูดการจาเจรจากับฝั่งนั้นไม่ค่อยดีนะสำหรับคนโสดแต่สักพักหนึ่ง แอดบอกแบบนี้ เจ้าชะตาจะเพลิดเพลินกับการทำงานที่มันขยับเขยื้อนดีขึ้นและมองว่ามันมีความสนุกมากกว่าการอยู่เป็นคู่ในช่วงระยะเวลานี้สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะมีผู้ใหญ่ของอีก ของเพศตรงข้ามเนี่ยมาดูตัวเจ้าชะตาเองอะนะคะในช่วง30พฤษภาคมจะมีผู้ใหญ่หมายตาหรือเรียกว่ามีคนแก่กว่ามาชอบก็ได้นะคะช่วงระยะเวลานั้นแล้วก็เป็นคนที่แบบอายุมากกว่าความมั่นคงมากกว่าแล้วก็เปย์ด้วยนะคะก็จะพบเจอกันตอน30พฤษภาคมเป็นต้นไปนี่แหละนะมีโอกาสพบเจอก็มองอยู่หน่อยนะ ว่ามีใครเข้ามาสนอกสนใจเจ้าชะตาไหมส่วนเรื่องของสุขภาพ ลัคนาราศีกันต้องดูเยอะหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักตัวนะความดันโลหิตสูงเรื่องของหลอดลมอักเสบนะคะเรื่องของ ฝีแผลหนองสิวเนี่ยเพราะมันมีดาวหลายดวงอยู่ในเรือนมรณะถึงแม้จะเป็นดาวดีซึ่งบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรมันจะมีเรื่องที่ว่าคุณรักษาได้ไม่ได้เป็นเรื่องเยอะอย่างน้ำหนักตัวก็ออกกำลังกายอย่างเรื่องอักเสบก็ดูแลการนอนอะไรให้มันพอเพียงเพราะถ้าร่างกายอ่อนแอแล้วมันก็มีปัญหาในเรื่องต่อมไตอะไรต่างๆในร่างกายเราอย่างพระพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้ในเรือนมรณะมีเรื่องของหลอดลมอักเสบมีเรื่องของการกินอาหารมีเรื่องของความเครียดนะความคิดคิดมากพูดมากนะคิดเยอะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เครียดเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่พูดมามันดูไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มันดูเป็นเรื่องที่เจ้าชะตาแก้ไขได้นะคะผลเสียต่อสุขภาพเป็นเรื่องของความเครียดมากกว่าเป็นเรื่องของความดื้อมากกว่าในช่วงระยะเวลานี้ก็ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็มาอีกเรื่องกระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่เนี่ยครึ่งเดือนหลังมันมีเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ไม่ต้องไปกระทบกระทั่งกับเขาหรอกเดี๋ยว พระอาทิตย์ก็ออกนะคะ คือถ้าเกิดเจ้าชะตามีเขาเรียกว่าอะไรมีเป้าหมายในแต่ละเรื่องที่มันมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปเจ้าชะตาจะรู้สึกเพิ่มขึ้นในทุกๆครั้งที่ฟังคลิปแอดมินว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันมีไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่จริงๆแล้วสัจธรรมคือเดี๋ยวทุกเรื่องก็ผ่านไปไม่ว่าดีหรือร้ายไม่ว่าคนหรือเวลาหรือช่วงจังหวะที่ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปแม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ตลอดไปถึงบางวันถึงบางจังหวะถึงบางเวลาเราก็ต้องลากันเห็นไหมคะเจ้าชะตาเพราะฉะนั้น ทำดีไว้ให้มากที่สุดถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นกันที่แบบว่าทุลักทุเลเหลือเกินในการจะทำอะไรต่างๆให้มันประสบความสำเร็จให้มันดีเนี่ยแอดบอกเลยนะว่าชาติก่อนกันเนี่ย คุณมีพระพุธ เป็นเจ้าเรือนและพุธในตำแหน่งของคุณเนี่ยเป็นมหาจักรเพราะฉะนั้นกันเนี่ย ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันเพราะพุธเป็นดาวที่เกเรแต่ก็ยังไม่ได้เกเรในแบบว่าอะไรแค่เป็นคนเหมือนแบบว่า อารมณ์ไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าพุธเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์มากๆแต่ก็ไม่ติดเท่ามฤตยูนะถ้ามีมฤตยูกุมลักษ์ในแอดบอกเลยว่าโคตรติดพูดกับคนที่มีมฤตยูกุมลักษ์มฤตยูเล็งลักเนี่ยโหแทบจะพูดไม่รู้เรื่องเพราะถ้าไม่ไบมากก็เป็นคนที่แบบไม่อยากจะติดต่อสนทนากับใคร พุธที่เป็นมหาจักรในเรือนตัวเองเป็นดาวตัวเองของกันนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่เคยแพ้ใครในเรื่องของการพูดอะ ถ้าจะกระทบกระทั่งถ้าจะเถียงกันจริงๆถ้าจะโมโหนะแต่โดยรวมแล้วก็จะมีลักษณะของความคิดมากในแบบการเป็นผู้หญิงตามลัคนาของตัวเองที่เป็นเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์นะคะทางท้ายนี่ก็แถมหน่อยนะพูดคุยกับชาวกันไปเรื่อยๆเนาะ ขอบพระคุณมากๆที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการทำให้ช่องของแอดมินเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆด้วยการส่ง Super Thanks มาให้นะคะหรือว่าการแชร์คลิปออกไปให้มีคนได้รับชมคลิปของแอดมินเยอะๆนี่เป็นการมุทิตาจิตเลยนะอวยพรให้แอดมินแบบมีช่องที่แข็งแรงก็แน่นอนว่าแอดก็จะสามารถทำคลิปให้เจ้าชะตาได้ฟังกันต่อไปนานๆได้เพราะช่องของแอดมินมีรายได้เข้ามาขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ